พวงของบางกะปินะคะ ผีเสื้อแม่นิตยากับกุหลาบแม่ยาตานะคะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นเรียบร้อยนะคะ มังกุฎรอแป๊บหนึ่งนะคะ
จ๋า
เดี๋ยวหนูจะเชิญมังกุฎแล้วนะคะ
โอเคครับผมอ่ะ เขาเรียกน้องใหญ่วาเลนไทน์ด้วย
ครับขอบคุณมากพี่ไรอันครับผม
ครับ
เขาเรียกพี่ใหญ่วาเลนไทน์ขอบคุณมากพี่ไรอันนะคะ
อะไรนะ ไม่ใช่เดี๋ยวมาหา
แม่ตุ๊กกลับมาแล้วนะคะ ลูกให้อภัยแล้ว
ทุกทางให้อภัยต้องให้อภัยกัน นะ
อ๋อแม่ตุ๊กมาแล้ว
กลับให้อภัยกลับมาแล้วให้อภัย
ลูกให้อภัยแล้วเลยกลับมา
ขอบคุณครับ
เมื่อวานแม่ตุ๊กเขาไป
ครับขอบคุณมากครับ
บ้านไปดูบ้านนู้นมานะคะ ก็เลยวันนี้กลับมาหาแล้ว
โอเค
แม่สุภาพร300ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อวานแม่ตุ๊กไปเชียร์น้องฟอร์มกับน้องโฟกัสมานะคะ
อะไรนะฮะ
ฟอร์ม เอ้ย อ๋อ ก็น้องฟอร์มไง
โอ้โห
ที่บอกน้องซัน น้องฟอร์มกับน้องโฟกัสคุณหูดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ห่วย
โอ้โหใครเขียนไม่ขนาดนี้
ได้แบบไปชมบ้านนู้นมาแล้วบ้านน้องฟอร์ม
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากน้องโบไว้ก่อนขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้โบร้องให้
ครับผม
กอดทิพย์ไปก่อนนะจ๊ะ
มาขยับกันนิดนึงฮะกับ หนุ่มนารอนางครับผม
กอดทิพย์ไปแม่ตุ๊กเลยบอกว่า ลูกให้อภัยแล้ว เออเย็นดีว่ะ แม่แต๋ว300นะคะ แล้วก็แม่พิษ300นะคะ ขอบคุณนะคะ เออแม่อังหูดีไง แม่แหม่มแม่แหม่ม เขาเปิดแฟลช เขาเปิดแฟลช เขาเปิดแฟลชไว้ทำไม เขาเปิดไว้รอทะเลดาว แม่กาญจนานะคะ300นะคะ ขอบคุณนะคะ แม่กาญจนาม่วงใหญ่